ไป มื้อนี้ยายแพรไปออกไปไฮ่ค่ะพี่น้อง ไฮ่พี่สาว แกชวนไปถางป่ายูคา มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกัน บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ย้อนแสงบ่ค่ะ แป๊บนึง หมวกก็บ่ได้มาเด้อมื้อนี้ บรรยากาศดีเลยล่ะ ไปถางป่ายูคาเนาะ เอา เขาไม่ได้ลงนี่บ่เกต สวัสดีจ้า ไปกันเลย ยอด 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 ไปเลยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นี่ตามเส้นทางค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่พักของคนงานบอก ของคนงาน
ไม่ใช่คนงาน ขายของ
อ๋อ แล้วป้ายุ่นอยู่ตรงไหน
ป้ายุ่น โอ้ย นู่นตรงที่แกนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ พู้น ไปทางพู้นจ้ะ พู้น เป็นโรงงานค่ะพี่น้อง เป็นโรงงานนะคะ พู้น นี่คือแบบอุตสาหกรรมพี่น้องจ๋า โอ้ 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 ตกหลุม โรงงานทั้งนั้นเลยค่ะนี่ เดี๋ยวมันป่ามันบัง โรงงานอันนี้คือเขาแบบว่าเขายังบ่ได้เต็มรูปแบบแม่นบ่ ยังบ่แล้วแม่นบ่ นะ ก็สิว่าโรงงานอิหยังมันคืออยู่ในป่าแท้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง มันสิมีอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ติดถนนดำ นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่มีแนวถ่ายให้เบิ่งก็สิถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า รถ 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 อีหละ รถ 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 เกือบไปเลยพี่น้อง นี่ อ่ะ เป็นอุตสาหกรรมพี่น้อง อุตสาหกรรม สวัสดีทั้ง 21 คนดูค่ะ ที่นี่คือกบินทร์บุรี ลมแฮงบ่พี่น้อง นี่อุตสาหกรรมพี่น้องจ๋า พูดไปพูดไป กบินทร์บุรีค่ะ กบินทร์บุรี แม่เธออยู่หม่องใด
เออ เดี๋ยวพาไป หม่องทางเข้างามเด้
สวัสดีค่ะ 35 คนดูพี่น้อง หม่องนี้เป็นอุตสาหกรรมเด้อค่ะเด้อ อุตสาหกรรม นี่ค่ะ ไปเลยพี่น้อง บ่อทองมันบ่น้องเกด
แม่นจ้า
อุตสาหกรรมตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีจ้า นี่ละ ผู้ใดมาอยู่ทางนี้ อยากมาสมัครงานก็มานี่เลยพี่น้อง โรงงานเยอะแยะค่ะ อ่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
นี่
เบิ่งทางไปนา
อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันหนทางที่ว่าลงไปไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ หนทางลงไปนานะ นี่ไปเลย สวัสดีค่ะ 52 คนดูเด้อพี่น้อง
มาเสร็จมาแล้ว
หัวใจรัวๆ ด้วย
อันนี้คือของจริง
เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ต้องเบิ่งหน้าคนดอก หน้าคนบ่งาม สวัสดีจ้า นี่คือยัง อันนี้คือไอ้โซลาร์เซลล์นะพี่น้องเด้อ นี่แผงโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ โรงงานโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือน้องสาวขับจ้า ยายแพรอยู่ข้างหลัง นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้องจ๋า คนถ่ายวิดีโอนั่งอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์จ้า บ่เป็นหยัง ปลอดภัยจ้าพี่น้อง อันนี้ออกมาหาพี่สาวกับพี่เขย
ลงหาแม่ปะล่ะ
ให้แม่อยู่นี่ นี่มาแล้วจ้ะ ฮอดแล้วเด้อนี่ นี่พี่สาวกับพี่เขย นี่ค่ะ นี่ มาเฮ็ดเวียกรอแล้ว นี่มาถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว มาถึงแล้ว อ่ะพี่อ้อม YouTube สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
อันนี้พี่สาวจ้า พี่สาวเด้อ
แค่เอาอ๋อแค่อันนั้นบ่
ไลฟ์สด
อ๋อแค่ไลฟ์สดสวัสดีจ้า
อันนี้ ยายอ้อมจอบแซบจอบนัวฝากติดตามผลงานของเอื้อยเพื่อนในช่องทางสีแดงนี่นำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ทักทายกันพี่น้องจ๋า
ทักทายค่ะตอนนี้ก็น้องสาวที่เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้พี่น้องจ้า <laughs> แว้นมาเลย เห็นบ่
บรรยากาศป่ายูคา
เมื่ อกี้ถ่ายมาให้เห็น โรงงานให้เห็นอย่างหลายๆอย่าง
เห็นบ่
เนาะค่ะแมนขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ67คนดูขอบคุณหลายๆค่ะมาฮอดแล้วเดี๋ยว ลงไหลกันเด้อค่ะวิ่งหรือขับครับเนี่ยคนนี้คนแคท
วิ่งเลยครับ
นะ
มอเตอร์ไซค์มาจ้ะมอเตอร์ไซค์ นี่ละนี่คือป้ายูคาพี่สาวค่ะพี่น้องไม่แม่นของยายแพ้ดอกของพี่สาว มื้อนี้มาถางหญ้าซอยกันพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ อ่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
อ่ะไปไหมหรือว่าอยู่